โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะใส่กล่องเนาะเราต้องมาใส่แร็คท้ายก่อนเนาะเบื้องต้นเราจะต้องถอดที่จับด้านหลังของ Yamaha Finn ออกก่อนครับโดยมันจะมีน็อตยึดอยู่4ตัวนะครับ1 2 3 4โอเคครับผมก็จะใช้เป็นตัว บล็อกตัว T นะครับในการขันออกง่ายๆเลยโอเคเดี๋ยวผมมาไล่ขันทีละตัวเลยดีกว่า นี่ครับส่วนตัวนี้จะเป็นแร็คท้ายนะครับก็คือเป็นของ 3S นะครับเพื่อนๆเห็นไหม คือด้านนี้เขาก็จะติดไว้ว่ารับน้ำหนักไม่เกิน8กิโลกรัมนะครับเพราะว่า เรื่องด้วยตัวเหล็กเนี่ยถ้าบางครั้งเราใส่น้ำหนักที่มากเกินไปอาจจะทำให้หูมันฉีกได้นะเพื่อนๆเวลา <laughs> บรรทุกของไงก็ดูหน่อยเนาะอย่าไปใส่เกินน้ำหนักมาตรฐานนะครับถือว่าสงสารรถด้วยใส่พอประมาณนะครับแต่ว่าโดยรวมงานเนี่ยดู นี่ครับผมให้ดูเลยดีกว่า มันดูแบบเนียนมากนะเป็นสีดำด้านนะเพื่อนๆก็คืองานนี่ดูเนียบมากเลยแหละเห็นไหม เนี่ยครับ ให้ดูรอยเชื่อมก็ได้เห็นไหม ผมว่าสวยนะครับสำหรับราคานี้ก็รับได้เพราะว่าเห็นหลายๆท่านอาจจะแบบ ที่เคยใช้ของตัวยามาฮ่าเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็ ไม่ชัวร์ใจเหมือนกันแต่ว่าเห็นหลายๆท่านพูดมาก็ลองเป็นของ 3S ดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปติดตั้งเลยตัวน้ำหนักนี้ก็บอกว่าหนักใช้ได้อยู่นะ <laughs> มันก็เป็นเหล็กทั้งแท่งเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปติดตั้งเลย นี่ครับผมก็จะให้ดูตัว น็อตยึดนะว่ามันตรงรุ่นหรือเปล่านี่เดี๋ยวผมวางให้ดูเลยก็คือถ้าไม่ตรงนี่ก็คือฮาเลยนะเพื่อนๆเป็นไงครับโอเคป่ะสรุปว่าตรงรุ่นนะครับไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยเห็นไหม เข้าล็อตพอดีเลยโอเคเดี๋ยวผมมาใส่น็อตทั้ง4ตัวกันเลยดีกว่า และนี่นะครับก็เป็นน็อตทั้ง4ตัวนะครับที่เราจะต้องใส่คืนนะครับโอเค โอเคครับเราก็จะมาใส่ตัวถาดรองกันเนาะก็ยึดน็อตเลย4ตัว ง่ายๆครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆลองจับจุดดูครับว่าอยากให้น็อตมันอยู่ประมาณมุมไหนโอเคผมจะใส่อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ นี่ก็เบื้องต้นเลยเมื่อเราติดตั้งแล้วนะครับก็ ระยะของการวางฐานอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนมันจะยาวกว่าไอตัว ที่จับด้านหลังตัวเดิมของ Yamaha นะครับก็คือมันจะอยู่ประมาณนี้แหละแต่ว่าตัวนี้มันมีถาดเนี่ยนูนขึ้นมาอีกไงช่วงนี้ นี่แล้วก็จะมีตัวดามนะอยู่2ตัวนะครับแล้วก็ถาด เนี่ยมันมาจากกล่องนะ <laughs> นี่ไม่เกี่ยวนะผมให้ดูตรงตัวแหลกก่อนนี่ครับก็ให้ดูเนื้องานก่อนก็จะเป็นสีดำดำด้านนะครับผม นี่งานประกอบก็เนียนนะครับแล้วก็เรื่องความแข็งแรงก็ เดี๋ยวใช้อีกสักพักนึงก่อนแล้วก็จะมารู้ว่ามันทนดีจริงไหมใช่ไหมเพราะว่าอันนี้เพิ่งใส่มาก็ยังตอบได้ไม่เต็มนะครับว่ามันแข็งแรงมากแค่ไหนแต่หลังจากที่ลองใช้มาสักพักนึงก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันก็โอเคนะราคานี้นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่าด้านในมันเป็นยังไง นี่ด้านใน นี่ครับก็ตรงจุดเหมือนเดิมเลยนะตัวล็อกเนี่ยก็จะมีอยู่4จุดก็คือเป็น น็อตตัวเดิมนะครับที่เป็น ตัวจับตัวเดิมของเขาเลยก็ติดตั้งได้ก็คือไม่ต้องดัดแปลงครับตรงรุ่นครับง่ายๆเลยนี่ พาดูรอบคันก่อนเวลาติดตั้งเนาะ ก็มันจะออกแนวแบบ ยังไงอ่ะใช้คำว่า รถบ้านๆนะครับเพื่อนๆระยะการขับขี่ก็เมื่อเราไม่ใส่กล่องใช่ไหมมันก็จะมี เนี่ยครับฐานเหล็กอยู่ด้านหลังนะก็ขี่ง่ายครับ แต่ว่าเวลาเพื่อนๆขับก็แค่ต้องระวังเรื่องเวลาระยะการเลี้ยวครับเพราะว่ามันจะรู้สึกว่ารถมันยาวขึ้นใช่ไหมเท่านั้นเองเพราะว่าด้านข้างเนี่ยมันไม่โดนอะไรอยู่แล้วเพื่อนๆก็ขี่ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ